สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวทิปซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จะมาส่งวิธีการทำ pancake นะคะ homemade pancake สูตรนี้แป้งนุ่มฟูหอมอร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้ทำไว้เป็น ชามใหญ่ๆเลยนะคะ ทานไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะคะ จะทำเป็นอาหารเช้าให้ลูกๆ หรือว่าจะทำเป็น ขนมหวานของว่างก็อร่อยได้เช่นกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายจริงๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันนะคะ อย่างแรกเราก็จะผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์ในชามใหญ่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงฟู เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นตามมาด้วยไข่ไก่2ฟองนะคะ ไข่ไก่จะใช้เบอร์1นะ เราจะตีไข่ไก่กับแป้งให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเติมนมจืดลงไปนะคะ ค่อยๆเทนมจืดแล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีไปนะคะ คนไปตีไปจะใช้นมจืดประมาณ3รอบนะคะ เราไม่จำเป็นต้องตีให้แป้งละเอียดจนเกินไปนะคะ ตีให้ส่วนผสมพอเข้ากันดี สูตรนี้เราก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าทานไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะคะ วันถัดมาก็เอามาทอดได้เลยนะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องทำหลายรอบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยจืดละลาย กลิ่นวานิลา เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ระหว่างที่รอให้แป้งฟูนะคะ เราก็จะใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ กระทะแบนแบบนี้แล้วทาด้วยน้ำมันมะกอกให้ทั่วกระทะนะคะ แล้วก็สังเกตดูหลังจากที่เราพักแป้งเอาไว้ แป้งก็จะข้นเหนียวฟูแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักแป้งหยอดแป้งลงไปในกระทะนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ในการทอด pancake นะคะ ค่อยๆทอดด้านละประมาณ1นาทีนะคะ ถ้าทอดไฟแรงเกินไปก็จะทำให้ pancake ของเราไหม้และก็ด้านในไม่สุกนะคะ สังเกตแป้งก็จะเริ่มฟูขึ้นมานะคะ ครบเวลาก็กลับด้านแป้งทอดต่อให้สุกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ แบบ pancake ของเราก็ทำง่ายมากๆ แป้งฟูนุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพัก ไว้ในจานนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนที่เหลือนะคะ แป้งถ้าทานไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะคะ วันต่อไปก็สามารถนำมาทอดได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำหลายรอบนะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณ 18 แผ่นนะคะ pancake ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางเป็นชั้นแบบนี้เลยนะ เราจะทานกับกล้วยบลูเบอรี่หรือแอปเปิลก็ได้นะคะ หรือว่า ผลไม้ตามที่เราชอบก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหยอด น้ำผึ้งลงไปนะ เพิ่มความหอมหวานให้กับ pancake ของเรานะคะ ดูค่ะ น่าทานมากๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ homemade pancake แป้งฟูอร่อยแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ